นายกรัฐมนตรีร่วมประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคที่ประเทศเปรู เสนอ สาม แนวทางสร้างโอกาส การบูรณาการทางเศรษฐกิจในภูมิภาค และการเปลี่ยนผ่านสีเขียวเพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืน
ภารกิจวันสุดท้ายของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี โดยเมื่อเวลา เก้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น หรือตรงกับประเทศไทยเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้ ในการร่วมประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคในรูปแบบอย่างไม่เป็นทางการ โดยนายกรัฐมนตรีได้แสดงวิสัยทัศน์ต่อที่ประชุมว่า ไทยในฐานะผู้ส่งเสริมสันติภาพและความมั่งคั่งร่วมกันเชื่อว่าเอเปคเป็นเวทีที่พิเศษสร้างการมีส่วนร่วม การแข่งขันที่เท่าเทียมและส่งเสริมการค้าการลงทุนที่เอื้ออำนวยต่อประชาชนได้ เพราะเอเปกมีการดำเนินงานโดยมีประชาชนและโลกเป็นศูนย์กลาง ดังนั้นการเพิ่มความร่วมมือเพื่อไปสู่เป้าหมายร่วมกัน มีแนวทางที่สำคัญคือการสร้างโอกาสสำหรับทุกคน ซึ่งเอเปกจะต้องจัดการกับเศรษฐกิจในระบบ เพราะการเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจในระบบจะช่วยให้เติบโตอย่างยั่งยืน เท่าเทียมและครอบคลุมมากขึ้นโดยการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัล นวัตกรรม และ เอ ไอ เข้ามาช่วย ซึ่งไทยกำลังใช้มาตรการภาษีเงินได้แบบติดลบ เป็นเครื่องมือนำแรงงานนอกระบบเข้ามาอยู่ในระบบภาษี แนวทางที่สอง การส่งเสริมการบูรณาการทางเศรษฐกิจในภูมิภาค โดยมีเป้าหมายที่ทำให้เขตการค้าเสรีเอเชียและแปซิฟิก เป็นรูปธรรม เพื่อความยั่งยืน ซึ่งไทยเชื่อว่าการทำงานเพื่อสร้างสถาปัตยกรรมทางการเงินที่สมดุลและยืดหยุ่นจะช่วยให้เศรษฐกิจได้รับการปกป้องมีเสถียรภาพและเพิ่มโอกาสทางการค้าและการลงทุน ส่วนแนวทางสุดท้ายเอเปกต้องดำเนินการอย่างเต็มที่เพื่อเร่งการเปลี่ยนผ่านสีเขียวตามเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี โดยไทยตั้งเป้าเพิ่มสัดส่วนพลังงานสะอาดและพลังงานหมุนเวียนให้สอดคล้องกับเป้าหมายการบรรลุการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันหกสิบห้า จึงขอให้เอเปกเป็นผู้นำในการกำหนดเป้าหมายสำหรับการเปลี่ยนผ่านสีเขียวด้วยการสนับสนุนให้มีการหารือเกี่ยวกับการพัฒนาตลาดและการค้าคาร์บอนเครดิตเพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืนร่วมกัน วาสนาตระเกตรายงานจากกรุงลิมาสาธารณรัฐเปรู